อ่าสุกเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอันแกะอะไรครับ
Thank you วันนี้ฉันจะเรียกเสาออกไป
เป็นช่วงม่างครับ เอาเบิ้งครับ
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นคาง
ช่วงที่พักนี่ก็
ตัวนี้เป็นเล็กเขาต้องแยกอีก
อันมี คุณยายมาดูแลการควบคุมด้วยนี่ เออ ยายว่าเขาเห็นอย่างน้อยยายว่า เอายายยายกาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ งาน เออยายโอ้มาเบิ่งลูกหลานเฮ็ดครับ เอาเบิ่งครับเฮ็ดหยังแน่นี่ อันที่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่นี่
โอ้มันเป็นเกลียว
ม่างบ่
โอ้
ม่างเอาหยังอ่ะนี่ ม่างทองแดงเอาเนาะ จากพัดลมโหแยกเนาะ มีทองแดง มีเหล็ก แล้วก็มีพลาสติกครับ แยก เบิ่งผลงาน ตอนนี้เมนูเพิ่นคันได้ใส่แว่นนี่เพิ่นสิม่างเก่งเด้ครับ อ่า อันได้หลายปานใดเมนูทองแดงมึงดูหลายปานใดพุ่น
แต่อยู่ประมาณโลละค่ะ
โอ้โลล่ะ
ตัวนี้ลากรรมการจะได้กินนะคะ
โอ้
ได้จังสิละซื้อมาเป็นโต
โอ้
มาแยก
เออ
กรรมการได้อันนี้ราคาน้ำ
เออน้ำเนาะ
ชากาแฟจ้า
เออ มันเนาะโอ้เสียงเขาเลยแหบนี่ อันมีสายันมานำผู้หนึ่งครับ เสียงแหบ อันผู้อยู่ทั้ง ยายรัดทั้งตัวนี่โว้เขามาคอมเมนต์ครับ
หลอกสายไฟ
สมาธิดีได้ลอกสายไฟครับ
อันนี้ก็เป็นคาง
ตั้งใจขนาดได้
ตัวนี้เป็น
ห้ามคุยคันคุยมีดบาดมือแล้วครับ เออ
เป็นขาง
อยู่ฝ่ายพุ่นเอื้อนครับกำลังลงบัญชีอยู่
ราคาหนึ่ง โมเมนเล็กเด้
เออฟังเพลงไปนำ โอ้ยายโอ้ยายเบิ่งย่างเขามาคอมเมนต์เลย เขาเฮ็ดอีหยังน้อเพิ่นว่าเราว่าเออหั่นน่ะ โอ้ สุดยอดยายยายดูแลลูกหลานนำ อันนี้แหละครับ นอกจากเวลาพักแล้วเนี่ยคณะกรรมการก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ครับ มีการแยก เออ
ห่วยนี่อยู่เฮียนมีเฮ็ดกับข้าวกินเนาะอันนี้
อ่ามีการแยกขยะนำครับแยกคัดแยก อ่า อ่ามีสร้างแนะนำครับ คุณจำรูนมาแนะนำวิธีแยกแยกจังใดครับ เพื่อจะได้ ให้เพิ่มมูลค่านะครับ เพราะว่าแยกหมวดหมู่ ของอันของเก่าเนี่ยครับ เหล็กก็ราคาหนึ่งทองแดงก็ราคาหนึ่ง แล้วพลาสติกอีก พลาสติกหนาพลาสติกบางพลาสติกใสครับ
อยู่พาเครื่องซื้อ
นี่แหละอยู่เบื้องหลังนะครับ บ่ได้อยู่ซื่อได้ครับว่ามันมาซื้อ ขยะไว้แล้วก็ส่งบ่แม่นครับต้องมีการคัดกรองให้มีต่างหากคัดแยกนำ โอ้ อันยายจอมเฮียงยายจอมอะ
ลอกสายไฟ
ลอกสายไฟให้กันเนาะ
เอาทองแดง
อันอันผู้บ่ใครปากนี่ลอกสายไฟได้อส่วนมาก <laughs> อย่ามันบาดมือนะครับ เออ
ตั้งใจลอกอยู่
อันอันคนเมกาเนี่ยก็บ่ปากคือกันแต่ว่าเพิ่นเบิ่งครับ เออเบิ่ง เอ้ยสุดยอด มีแต่ยิ้มเมกาเฮา อ่า เอาละครับ ช่วงพักเออเอ้ยเอาใจใส่คุณยายเฮา ดีดีดีครับดีดีดี นี่แหละครับ เบื้องหลังของความสำเร็จนะครับ ชุมชนที่หนึ่งครับ ธนาคารขยะ เอาสั้นๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม